1 แถม 1 คือคุ้มมาก ทุกคนคือราคาดีมากจริงลดราคาขนาดนี้จะไม่สั่งได้ยังไงคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องพลอยพัดค่ะ ห่างหายกันไปนานมากค่ะทุกคนบอกเลยว่าวันนี้คือเรากลับมาแล้วนะคะ comeback แล้วเรียบร้อย วันนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะมาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางนะคะ ที่เราช็อปมาจาก TikTok Shop ค่ะทุกคนจะเป็นยังไงมาเริ่มกันเลยค่ะ แล้วเราก็คือช็อปมาเยอะมากค่ะทุกคนนี่จะให้ดู เยอะมากนะคะทุกคนอันนี้คือเราใช้ทั้งหมดในนี้นะคะ ในการช็อปของวันนี้เลย เริ่มเลยมา ก่อนจะแต่งหน้านะคะ ทุกคนแนะนำก่อนเลยนะคะ ว่าตอนนี้ทาง TikTok นะคะเขามีแบรนด์ Crazy Deal นะคะ ทุกคนสินค้าแบรนด์ดังการันตีของแท้ค่ะแล้วคือลดสูงสุด 50% เลยค่ะ หรือถ้าเป็นแคมเปญนะคะ ทุกคนก็จะลดสูงสุดถึง 80% เลย แล้วก็ส่งฟรีทุกวันด้วยนะคะ พิเศษกว่านั้นนะคะ ทุกคนใคร search โค้ดนี้นะคะ ทุกคนค่ะเอาไปเลยอีก 5% นะคะลดไปแบบจุกๆ แต่ว่าต้องช็อปภายในวันนั้นเท่านั้น ใครอยากได้สินค้าราคาถูกขนาดนี้นะคะ ทุกคนสามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะ หรือว่าลิงก์ในแคปชั่นได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ไปช็อปแบรนด์ Crazy Deal ได้เลย เริ่มที่กล่องแรกกันเลยนะคะ ทุกคนกดสั่งไปเยอะมากจริง แล้วไม่ต้องกลัวของปลอมนะคะ ทุกคนเพราะว่ากดจากแบรนด์นะคะ ของแท้แน่นอนนะคะ ทุกคนแล้วราคาดีมาก ชิ้นแรกนะคะ ทุกคนมา นี่แพ็คมาอย่างดีนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนเป็น bronzer จากแบรนด์เคที่นะคะ อันนี้เขากดมาได้ราคาดีมาก ราคาเต็มอยู่ที่ 1,580 นะคะ แต่ว่าเขาได้ในราคา 341 บาท 1 แถม 1 คือคุ้มมาก ทุกคนคือราคาดีมากจริง แล้วส่วนลดนี้นะคะ ทุกคนมาจากแบรนด์ Crazy Deal เท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะ ทุกคนอันนี้ก็ลดเยอะเหมือนกัน อันนี้คืออะไรมาสคาร่าจากยูนะคะ ทุกคนแบรนด์ยูนะ ราคาเต็มอยู่ที่ 265 บาทนะคะ ทุกคนเขาได้มาในราคา 166 บาทเท่านั้น คือถูกมาก แกะกันต่อรัวๆเลยนะคะ แป้ง Infallible นะคะจาก L'Oreal ค่ะ ทุกคนเขาใช้เบอร์ 120 นะคะ ราคาเต็มนะคะอยู่ที่ 549 บาท และเขานะคะได้มาในราคา 428 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน แล้วก็จะเป็นลิปตัวดังจากบ้านเดียวกันนะคะ ทุกคนจาก L'Oreal เหมือนกันนะคะ ราคาเต็มนะคะอยู่ที่ 349 บาทนะคะ ทุกคน อันนี้เบอร์ 610 เนี่ยเขาได้มาในราคา 238 บาท ส่วนเบอร์ 275 นะคะ ทุกคนเขาได้มาในราคา 241 บาทเท่านั้น ราคาต่างกันไม่เยอะค่ะทุกคน 2-3 บาท แต่ว่าถูกมากจากราคาเต็มนะทุกคนคือลดแรงมากจริง ไปช็อปค่ะทุกคน เปิดกันต่อรัวๆ พาเลตตานะคะจาก Beauty Lab นะคะทุกคน ราคาเต็มนะคะอยู่ที่ 499 บาท เขาได้มาในราคา 279 บาทเท่านั้นค่ะทุกคนถ้ามีกระดิ่งนี่จะกดกิ้ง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 มากเลยค่ะทุกคน feel ขายของเวอร์ อย่างสุดท้ายนะคะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Skintific ลูกรักค่ะทุกคน เขาใช้เป็นเบอร์ 3 นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 749 บาทนะคะทุกคน เขาได้นะคะในราคา 339 บาท ถูกมาก ใครที่แบบว่าไม่รู้ว่าจะใช้สีอะไรนะคะ ก็สามารถซื้อเป็นตัว refill ไปลองก่อนได้ทุกคน ได้พัฟด้วยนะคะ แล้วก็ได้เป็นตลับ refill นะคะ ก็ค่อนข้างคุ้มค่ะ ซื้อไปลองสีก่อนแล้วก็ค่อยมาซื้อตลับจริงก็ได้ เลิศมากทุกคนราคาดีเวลาทุกคนสั่งนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปหน้า TikTok Shop ได้เลยนะคะทุกคน แล้วมันจะมีหน้าชื่อสินค้าค่ะ มันจะขึ้นคำว่าแบรนด์ Crazy Deal ก็จะได้ในราคาถูกแล้วก็ดีแล้วก็แท้แน่นอน แกะทุกอย่างหมดแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน งั้นเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่าค่ะทุกคน อย่างแรกนะคะ อันนี้เราก็คือแบบเตรียมผิวแล้วเรียบร้อยค่ะ แต่ว่าจะขออนุญาตใช้เป็นตัวลิปส้มลงก่อนเนาะทุกคน ใช้เป็น corrector ลงก่อนนะคะ จะได้แบบว่าเนียนๆเนียนๆสวยๆสวยๆนะคะ เรามาใช้เป็น cushion จาก Skintific นะคะทุกคนเบอร์ 3 นะคะ ที่เขาซื้อมานะ ลูกรักมาก ลดราคาขนาดนี้จะไม่สั่งได้ยังไงคะทุกคนนี่นะคะ เบอร์ 3 นะคะ สี Petal นะ จิ้มจิ้มจิ้ม ตบตบตบ เรามันนักช็อปตัวแม่อยู่แล้วค่ะทุกคน ยิ่งถ้ามีส่วนลดนะคะ ยิ่งน่าซื้อ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน จากนั้นนะคะใช้เป็นแป้ง L'Oreal นะคะทุกคน Infallible นะคะ อันนี้ก็คือเป็นแป้งลูกรักในตำนานเหมือนกันนะทุกคน ใครตามเราแรกๆก็จะเห็นเลยว่าเราใช้บ่อยมาก แล้วแป้งตัวนี้ราคาก็ไม่ใช่ถูกๆนะทุกคน อันนี้ก็ต้องพูดจากใจ แต่ว่าได้ส่วนลดอีกคือคุ้มมากๆ เราจะลงด้วยแปรงนะคะทุกคน ลงด้วยแปรงเลย เราลงแปรงเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็ใช้เป็นพับที่เขาให้มาก็ได้ค่ะ ถ้าใครไม่มีพับเนื้อผ้านะก็พับที่เขาให้มา แล้วก็ กด กดกด กดกดแล้วก็กดกดนะคะทุกคน ตรงคอด้วยเลยนะคะทุกคน เห็นว่าผิวสวยมาก จากนั้น contour นะคะทุกคนจากแบรนด์พี่กระแตนั่นเอง เอาตรงๆคือไม่เคยซื้อแบรนด์พี่กระแตใช้เลยค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นลิปหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าอันนี้คือน่าสนใจจริง 1 แถม 1อ่ะทุกคนลดไหมอ่ะเราได้มาก็จะเป็นเบอร์ 1นะคะทุกคนสี Starlight นะคะ แล้วก็เบอร์ 2นะคะ สี Sunny Honey นะคะ ตลับสวยมากทุกคนดู เบอร์ 1และเบอร์ 2 อันนี้คือเบอร์ 1นะคะ อันนี้คือเบอร์ 2นะ สีสวยมาก สีสวยมาก เราจะใช้เป็นเบอร์ 1นะคะทุกคน ก็ลงไปเลยค่ะ ดูสีสิทุกคน เขาจะมีความแบบเป็นน้ำตาลติดแดงนิดนึงนะคะ แล้วก็ลงเป็น contour จมูกนะคะ สวยมาก นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน ต่อมา palette ตาจาก Beauty Lab นะคะทุกคน เปิดด้านนี้ สี Natural Joy นะคะ สวยจังเลยอ่ะทุกคน มีความแบบ glitter กลิตใจ เราจะลงเป็นสีส้มๆอันนี้ก่อนนะคะทุกคน ลงไปทั่วเปลือกตาเลย แล้วก็ลงใต้ตาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นสี shimmer นี้ลงบริเวณกลางตาก่อน ก็สีอ่อนนะคะ นี่สีน้ำตาลเข้มนะคะ เป็น shimmer น้ำตาลทุกคน เราลงให้มันชิดโคนตรงปลายตา บริเวณใต้ตา แล้วก็ใช้ bronzer นะคะ เบอร์ 2 นะคะ ในการทำ dolly eye ตาตุยๆแบบงงๆ เอาให้คนงง เอาให้คนดุ้ง แล้วก็ใช้เป็นเบอร์ 1 เคที่นะคะ ในการไฮไลท์ค่ะทุกคน เราไฮไลท์เลย ตุยแล้วนะคะ เอาละปัดแก้ม เราจะใช้อันนี้แหละทุกคน palette ตานะคะ ใช้สีนี้เลย ใช้ bronzer เบอร์ 1 นะคะ ในการเขียนคิ้ว ตามขนคิ้วเรานะคะ จากนั้นกรีดตานะคะทุกคนใช้เคที่เบอร์ 2 นะคะ ต่อมาลิปนะคะ มาเราจะใช้เป็นเบอร์ 610 นะคะ จาก L'Oreal นั่นเองค่ะ สีสุดฮิตนะคะ สีที่แบบหมดตลาด สีที่ทุกคนตามหา สีคุณเจนนี่ สวยมากทุกคน นี่นะคะ จากนั้นนะคะจะเป็นเบอร์ 275 นะคะ แดงมาก นี่จะมีความเป็นแดงกำกับนะคะ ต่อมานะคะเราดัดขนตาก่อนเลย แล้วก็ใช้เป็นมาสคาร่านะคะ จากแบรนด์ยูค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปทำผมนะคะ เดี๋ยวมาเจอกัน finish look นะคะทุกคนเรียบร้อยค่ะทุกคน ลุควันนี้ก็คือสวยมาก แล้ว makeup ก็คือถูกและดีนะคะ การันตีของแท้สุดๆค่ะทุกคน รีบไปช็อปแล้วก็มาแต่งตามกันได้เลย ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบคลิปนะคะ ทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ แล้วก็ทำให้ทุกคนมีความสุขได้นะคะ ใครที่แบบว่าอยากได้ลุคไหนอะไรยังไงนะคะ ทุกคนหรืออยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็คือขอตัวไปก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปช็อปต่อแล้วค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน 1 แถม 1